สวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ อาจารย์แบงค์จะมาพูดคุยธรรมะให้ได้รับฟังนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพูดคุยธรรมะให้ได้รับฟังในเรื่องของ สมาธิกับกรรมฐานแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อาจารย์จะไม่ได้พูดยาวมากนะ จะพูด ให้พอเข้าใจนะครับ ให้เข้าใจง่ายนะครับ เราต้องพูดถึงสมาธิก่อน สมาธิเป็นยังไง สมาธิก็คือนั่งนิ่งๆ นั่งเพื่อให้จิตตั้งมั่น นั่งเพื่อให้เข้าไปถึงอารมณ์สุขนั่นเอง จิตตั้งมั่นไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรกแซง แล้วเรียกว่าสมาธินะครับ ถ้านั่งสมาธิแล้วก็ไปเพ่ง ลมหายใจเข้าออก มันก็จะกลายเป็นมิจฉาสมาธิพาให้ติดสุขนั่นเองนะครับ พวกฤาษีท่านนั่งสมาธิกัน นั่งเข้าฌานกัน ไม่ว่าจะเข้าฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4นิโรธสมาบัติ8นะครับ ตอนที่อยู่ในอารมณ์ของฌาน อารมณ์รักโลภโกรธหลงกิเลสราคะ ก็จะไม่มี ก็จะถูก อารมณ์ของฌานควบคุมไว้นะครับ แต่พอออกจากอารมณ์ของฌานมาก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไม่อาจที่ จะทำให้พ้นจากความทุกข์ได้ เพราะเหตุอันใดก็เพราะว่า ไม่อาจรู้แจ้งแทงในธรรมได้นะครับ แต่พอเรามาพูดถึงกรรมฐานเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร กรรมฐานเนี่ย ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือการเจริญอานาปานสตินั่นแหละ มันแตกต่างกันอย่างไรก็คือว่า สมาธิเนี่ยไม่ได้ใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้เกิดปัญญา แต่ว่า กรรมฐานมันใช้สติปัญญาไตร่ตรองก็คือ การพิจารณาดูลมหายใจเข้าออก คือการไม่ลืมลมหายใจเข้าออก ขณะที่เรากำลังบำเพ็ญภาวนาอยู่ บางคนถามอาจารย์มาว่าถ้าเราแบบ นั่งกับพื้นไม่ไหวนั่งบนเก้าอี้ได้ไหม คำตอบก็คือได้ แต่ที่สำคัญก็คือเราไม่ลืมลมหายใจเข้าออก แล้วก็ประกอบไปด้วยไตรลักษณ์สาม อนิจจังความไม่เที่ยงแท้ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังคือทนสภาพเดิมไม่ได้ ขณะที่เรานั่งเจริญอานาปานสติอยู่ หูได้ยินเสียงให้มีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง คือเราไม่เยี่ยโสตไปสนใจไปใส่ใจเลยนะครับ ให้รู้ว่าหูได้ยินเสียงนะ ขณะที่เรากำลังจะนั่ง จิตของเราเนี่ยมันก็จะเปรียบเทียบเหมือนเด็กน้อยนั่นเอง เด็กน้อยเนี่ยถ้าเราอยากจะให้นิ่งเราก็ต้องหาขนมนมเนยเนี่ยมาล่อ เด็กถึงจะนิ่ง จิตเราก็เหมือนกันจิตก็ มีสภาพเป็นนาย กายเป็นบ่าวประมาณนี้ ไม่อาจที่จะนิ่งได้ง่ายๆหน้าที่ของเราก็คือมีสติรู้เท่าทัน อารมณ์ ไม่หวั่นไม่ไหวไปตามกระแสของอารมณ์นั่นเองหน้าที่ของเราคือ ทวนกระแสประมาณนี้นะครับ เราไม่อาจบังคับบัญชาการมันได้ก็เพราะว่า มันเป็นอนัตตานั่นเองมันไม่ใช่ตัวตน ประมาณนี้นะ คือมารเนี่ยจะทดสอบเราในขณะที่เรากำลังบำเพ็ญ คุณงามความดีนั่นเองจะมีมารมาทดสอบมารอยู่ที่ไหนมารก็อยู่ในใจของเรานั่นเองคือกิเลสรักโลภโกรธหลงราคะนั่นเอง ประมาณนี้นะ มารไม่ใช่อื่นไกลบางคนไปเข้าใจว่าเป็นมารอื่นไกลมารก็อยู่ในใจของเรานั่นเอง ขณะที่เรานั่งไป แล้วอยู่ดีๆความคิดของเราก็ผุดขึ้นมา นึกถึงบุคคล อันเป็นที่รักของเราไม่ว่าจะเป็นปู่เราก็ดีย่าเราก็ดี หรือคนที่รักเราจากเราไปก็ดีอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาเองเราเรียกว่า สัญญาขันธ์นั่นเองสัญญาขันธ์ก็คือความคิดความจำได้ มันไม่ใช่เป็น ความจำที่จำจากสมองนะถ้าเป็นความจำจากสมองก็คือ เราตายจากโลกนี้ไปแล้วมันก็ จะลบเลือนหายไป แต่นี่เขาเรียกว่าสัญญาสัญญาก็หมายถึงว่า คนเราเนี่ยเกิดมาอยู่ดีๆตอนเป็นเด็กก็ปฏิบัติธรรมได้เองนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมได้เองเขาเรียกว่า สัญญาขันธ์นั่นเอง ประมาณนี้ ก็ให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ถ้าเราไม่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์มันก็จะเกิดอารมณ์ เศร้าหมองเกิดขึ้นนั่นเอง นะ ขณะที่เรานั่งไปรู้สึกปวดคอรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวทุกขเวทนาเกิดขึ้นให้มีสติรู้เท่าทัน ให้รู้ตามสภาพความเป็นจริงว่ามันเป็นทุกขังไม่อาจทนสภาพเดิมได้ให้รู้ตามสภาพตามความเป็นจริงว่าที่เราบีบบังคับบัญชาการไม่ได้ก็เพราะว่ามันเป็นอนัตตาคือมันไม่ใช่ตัวตน ก็ให้เราดูอาการทุกขเวทนาไปว่ามันจะเกิดมันจะดับอย่างไรให้เราดูไป ดูไปเรื่อยๆนะ อาการทุกขเวทนาเนี่ยมันก็เกิดไม่นานนะมันก็จะดับไป อานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไปเพื่อ เพียรเพื่อเผากิเลส แต่ก่อนนั้นเนี่ยกัลยาณมิตรธรรมอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์ร้อนแต่พอมาเจริญอานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว อาการก็จะดีขึ้นมันจะปล่อยละปล่อยวางได้เอง เรียกว่า แม้แต่จะนั่งสมาธิเจริญอานาปานสติเพียงแค่10นาทีก็ได้บุญมากกว่าพวกที่นั่ง2ชั่วโมงที่ไม่เกิดปัญญานั่นเอง ประมาณนี้ นั่งแค่10นาทีก็มีประโยชน์แล้วถ้าเกิดปัญญาในทางธรรมนะ ดูอาการทุกขเวทนาไปเรื่อยๆมันก็เกิดไม่นานนะ มันก็จะดับไป มันก็เกิดชั่วครั้งชั่วคราว เกิดนิรันดร์ ย่อมเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละการเจริญอานาปานสติไม่ใช่ว่าแค่เรานั่งหลับตาเฉย แม้แต่การเราทำหน้าที่การงานอะไรต่างๆเราก็เจริญอานาปานสติเหมือนกัน ใช้สมาธิเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีสมาธิการงานเราก็ผิดพลาดก็ล้มเหลว คือหน้าที่ของเราก็คือ พิจารณาไม่ลืมลมหายใจเข้าออกนั่นเอง ก็ จะประมาณนี้นะครับ ทุกๆท่านก็นำไปฝึกปฏิบัติกันนะครับ ไม่ว่าความทุกข์จะเกิดขึ้น ความเจ็บป่วยไม่สบายจะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าความทุกข์ทางกาย แต่ความทุกข์ที่ไม่ธรรมดาก็คือ การเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้ง5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง ประมาณนี้นะ